รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิทำดี บริษัทดีซี เสนอ ร่วมสนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโสสุโก้
สุดที่รัก รักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป แต่ก่อนดังๆว่ายังคิดถึง I miss you
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีมีเฮนะครับ รายการที่จะตอกย้ำถึงความมีอยู่จริงของการทำความดี และรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าความดีงามของการมีชีวิตอยู่นั้นเป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับ ในชีวิตของคนเรานั้นนอกจากพรสวรรค์และความสามารถที่มีไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันแล้วนั้น ยังมีเรื่องของโอกาสดีๆในชีวิตนะครับ ที่ทุกคนมีไม่เท่ากัน แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนทุกคนก็อยากจะมีแต่เรื่องราวดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตใช่ไหมครับ แต่คงไม่ใช่ทุกคนนะครับ ที่จะโชคดีและได้รับความปราณีเช่นนั้น แต่ผมมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับ ที่ชีวิตของเขามีแต่โอกาสดีๆ เข้ามาอยู่เสมอ แต่เขาจะสามารถใช้โอกาสดีๆ นั้นได้อย่างคุ้มค่า และน่าอิจฉาขนาดไหน วันนี้รายการทำดีมีเฮขอต้อนรับริทเดอะสตาร์หรือเรื่องฤทธิ์ศิริพานิชครับ
คือสิ่งที่ยากกว่าคือการที่จะประคองตัวเองให้อยู่ในวงการได้ กลับบ้านทุกวันก็ต้องร้องเพลงในห้องน้ำทุกวัน บางวันก็พูดคนเดียวหน้ากระจก จะเป็นหมอไปเพื่ออะไร
ร่วมสนับสนุนโดย ปูนอินทรี โจ๊กข้าวกล้องตราเกษตร
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ
ริทครับวันนี้ได้กลับมาเรียนที่คณะแพทยศาสตร์เต็มตัวแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เรียนเต็มตัวเลย จริง ๆ แล้วก็ถือว่าไม่ได้ทิ้งวงการไปเลยครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีอีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตที่ไปขึ้นวันเสาร์อาทิตย์บ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืม ครับ นี่เป็น ชุดนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ที่นี่เลย
ใช่ครับ นี่คือ ยูนิฟอร์มเลยอย่างนี้เลย
ปีไหนครับตอนนี้
ชุดนี้เป็นปี3ครับคือจริงๆจะมีชุดประมาณ3แบบนะครับ
ครับ ครับ
แบบแรกก็คือจะเป็นชั้น pre-clinic อย่างเรียกว่า
ครับ
pre-clinic
ครับ
ก็คือปี1ถึงปี3
ครับ
นะครับจะใส่เป็นชุดนักศึกษาแบบนี้แล้วก็จะมีป้ายชื่อที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นนักเรียนแพทย์
ครับ
นะครับส่วนพอขึ้นปี4ปี5ก็จะมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเป็นเสื้อกราว
ครับ
นะครับพอปี6ก็จะเปลี่ยนเสื้อกราวอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนั้นใช่ครับ
ปีหน้าก็ได้ใส่เสื้อกาวแล้ว
ใช่ครับจริงๆสั่งตัดแล้วครับตอนนี้
สั่งตัดแล้ว
ตื่นเต้นมากอยากใส่แล้ว
โอ้ดีจังเลย
ครับ
ฤทธิ์ครับอยากทราบแรงบันดาลใจแล้วก็ความฝันที่อยากจะเป็นหมอตั้งแต่วัยเด็กอะครับ
ครับ ตั้งแต่เด็กๆก็คือเหมือนกับว่าที่บ้านปลูกฝังมาว่าเอ้ยเนี่ยอยากให้เป็นหมอนะคุณพ่อคุณแม่
ครับ
คุณตาคุณยายอากงอาม่าก็คืออยากให้เป็นหมอกันหมดเลยพอมาสอบเข้าที่คณะแพทย์มหาลัยขอนแก่นเนี่ยก็คือสอบติด
ครับ พอเราเข้ามาเรียนเป็นหมอจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศต่างๆเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
ตอนแรกที่อาจจะเข้ามาแบบว่าด้วยความที่ที่บ้านอยากให้เป็น
ครับ
ก็ไม่รู้ความหมายหรอกว่าจะเป็นหมอไปเพื่ออะไรจะเป็นหมอไปเพื่อรักษาคนไหมหรือว่าเป็นหมอเพื่อทำอาชีพเฉยๆพอมาอยู่ที่นี่มันจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดข้างหน้าลิศเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหาร
ครับ ครับ ครับ
เป็นโรงอาหารตอนเที่ยงเนี่ย
ครับ
คือฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงพยาบาล
ครับ
คนไข้เขาต้องเดินมาทานอาหารที่โรงอาหารนี้ด้วยสำหรับคนไข้ที่สามารถลุกจากเตียงได้
ครับ ครับ
นะครับบางวันก็จะมีคนแบบว่า เขาเรียกใส่สายน้ำเกลือมากินข้าวบางวันก็มีเด็กพิการ
ครับ
เข็นรถเข็นมากินข้าวหรือว่าแบบญาติผู้ป่วยอะไรที่ต้อง
ครับ
มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนแรก ที่เห็น จนถึงทุกวันนี้คือมันกลายเป็นภาพชินตาไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เราไปช่วยเขาไม่ได้
ครับ
เราไปช่วยให้เขาหายจากโรคไม่ได้เราไปช่วยรักษาเขาไม่ได้
อืม ครับ
เราได้แต่คิดว่าแบบ ถ้าเกิด จบไปก็คงดีเนาะเราจะได้แบบช่วยเขาได้อะไรเงี้ยครับ
จะได้ทำได้
ใช่แล้วที่นี่คือเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล
ครับ
ซึ่งคนที่มารักษาเนี่ย
อืม
ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยมีเงินถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่ลิศเห็นก็คือจะเป็นคนยากคนจนทั้งนั้น
ครับ
แล้วแบบบางคนแค่จะเข้ามาในเมืองมาเพื่อรักษาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ลำบากแล้ว
ครับ
แล้วพอมาถึงในนี้ก็ไม่มีที่พักบางทีต้องมาอาศัยอาหารโรงทานที่เขามีทำให้แจกผู้ป่วยเพื่อทานอะไรเงี้ยก็
อืม ครับ ครับ
มันก็ทำให้เราแบบ ทำยังไงดีจะได้ช่วยเขาได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยฤทธิ์ก็คงซึมซับพระราชดำรัสของพระราชบิดาซึ่งเราอาจจะเดินผ่านทุกวัน
ครับ ใช่ ครับ
วันนี้เราเป็นหมอจริงๆแล้วแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็ปลูกฝังให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเขาจริงๆใช่ไหม
ครับ
เส้นทางในวงการบันเทิงของเราเนี่ยเรา จบแล้วเราจะกลับไปเป็นคุณหมอช่วยคนหรือจะกลับเข้าสู่วงการบันเทิง
ครับ จริงๆลิศก็ รักทั้งสองอย่างนะครับ
ครับ
คือถามว่าตอนนี้เนี่ย การทำสองอย่างควบคู่กันเนี่ย มันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันคือคนละทางอีก
คนละเรื่องนะฮะ
ใช่ครับอีกด้านหนึ่งคือต้อง concentrate การอ่านหนังสือกับเนื้อหากับสิ่งที่เราต้องใช้ในอนาคตเพื่อรักษาคนไข้แต่อีกด้านหนึ่งคือด้านของการสร้างความสุข
ครับ ครับ ครับ
สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆที่มาดูเราอะไรเงี้ยมันก็
ครับ
คนละทางกันเลยมันก็ค่อนข้างยากครับ
<laughs> ยากนะ
คลื่นความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ
ครับ
เราต้องออกมาแข่งขันกับ
อื
นักร้องคนอื่น
ม ครับ
ซึ่งมันทำให้เราแบบงานหนักมากยิ่งขึ้น
อืม
จะเป็นหมอไปเพื่ออะไร
ร่วมสนับสนุนโดยกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายปตท.สผ.
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับ อีก
จริงๆแล้วเนี่ยงานในวงการบันเทิงเนี่ยเรื่องร้องเพลงเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถนัดมากนัก
ครับ <laughs> ใช่ครับ
เราต้องพยายามมันมากแค่ไหนฮะในการที่จะทำให้มันออกมาดีได้
คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ก่อนที่จะไปประกวดเดอะสตาร์เนี่ย
ครับ
ริท ไม่ได้เป็นเด็กประกวดร้องเพลงมาก่อนไม่ใช่
ครับ
แบบตัวแทนแข่งขันหรือว่าอะไรในด้านเสียงเพลงมาก่อนเลยนะครับคือที่ไปเพราะว่ามีเดอะสตาร์รับสมัครที่ขอนแก่นก็เลยไปสมัครก็ตอนแรกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
มันก็
ได้
ใช่ครับไปแบบไม่บอกพ่อบอกแม่ด้วยตอนแรกปรากฏว่าก็ได้ก็แบบ มาแบบงงๆเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝันเหมือนกันว่าจะมาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนแรกที่ริทผ่านเข้ารอบไป
ครับ
ได้เนี่ยคือริทเคยถามพี่ๆเขาว่าทำไมริทถึงเข้ารอบมาได้อะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าริทเข้ารอบมาได้ด้วยความที่เรามีความเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
ถามว่าเก่งไหมไม่ได้เก่งซึ่งริทก็รู้ตัวว่าตอนริทไปประกวดริทไม่ได้ร้องเพลงเก่งริทไม่ได้เต้นเก่งหรือว่าไม่ได้มีความสามารถพิเศษ
ครับ
ที่โดดเด่นกว่าคนอื่นทางด้านนี้
ครับ
แต่พอวันหนึ่งที่เราจบการประกวดออกมาจาก8คนสุดท้าย
ครับ
เราต้องออกมาแข่งขันกับ
อื
นักร้องคนอื่น
ม ครับ
ซึ่งมันทำให้เราแบบงานหนักมากยิ่งขึ้นใช่ครับก็เลยต้องพยายามต้องเรียนต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นให้ได้
อืม อืม ครับ
ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแค่เท่าไร ได้แต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ
ฤทธิ์มองว่าตัวเอง โชคดีแค่ไหน
จริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้เนี่ยคือการเข้ามาเป็นนักเรียนแพทย์
ครับ
นะครับแล้วก็เข้ามาสู่วงการบันเทิงเนี่ย
ครับ
ที่ฤทธิ์มีโอกาสโชคดีเข้ามาได้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นด้วยซ้ำมั้งครับคือเหมือนกับว่าการเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแต่ว่าขั้นต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากกว่า
ครับ การจะเรียนให้จบเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากกว่าอืม
มันเป็นเรื่องที่ยากกว่า ใช่ครับและอย่างเรื่องของวงการบันเทิง
ครับ
ถึงแม้ฤทธิ์จะฟุกโชคดีเข้ามาเป็นเดอะสตาร์แต่อย่างที่บอกคือสิ่งที่ยากกว่าคือการที่จะประคองตัวเองให้อยู่ในวงการได้เป็นยังไงก็คืออย่างที่บอกคือฤทธิ์ไม่ได้
<laughs> ครับ อืม
ร้องเพลงเก่งไม่ได้เต้นเก่งไม่ได้มีความสามารถมาตั้งแต่แรก
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมาพัฒนาเพิ่มขึ้นฤทธิ์ก็ต้องเรียนหนักคือมันก็เป็นเส้นทางที่มันหนักกว่าการเข้ามาอีกครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
คือตอนนี้สิ่งที่ฤทธิ์สามารถทำได้
อืม
ในด้านของสายการเรียนคือฤทธิ์สามารถรักษาคนซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ฤทธิ์อยาก
อืม ครับ
ทำมากนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการ เอาความทุกข์ของเขาออกไปเหมือนกันแต่ว่าเป็นด้านจิตใจเป็นในเรื่องของความสุขเป็นในเรื่อง
สร้างความบันเทิงอืม
สร้างความบันเทิงให้กับเขาก็เป็นสิ่งที่
ครับ
อยากทำทั้งสองก็พยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีที่จะทำให้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปได้
ท่านผู้ชมครับได้คุยกับว่าที่คุณหมอนะครับน้องฤทธิ์ในวันนี้ก็รู้สึกอิจฉาเล็กน้อยนะครับในโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตน้องเขาอย่างมากมาย แต่โอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับถ้าหากว่าเรามองไม่เห็นมันและไม่รู้จักไขว่คว้าและเก็บมาเป็นประสบการณ์แล้วก็สร้างเรื่องราวดีๆให้กับชีวิต ก็น่าเสียดายเหลือเกินนะครับว่าโอกาสนั้นจะผ่านเราไปและอาจไม่มีวันกลับมาอีกครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการทำดีมีเฮได้นะครับทุกวันเสาร์เวลา 3:15 น.และสามารถติดต่อกับรายการของเราได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้สำหรับวันนี้ผมและน้องฤทธิ์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คืออธิธาตุของพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวานะครับซึ่งเป็นพระสาวกที่เรียกว่าอัคระคือความเป็นเลิศ
เบื้องขวา ครับ
เป็นผู้เลิศด้านเป็นผู้มีปัญญามาก
ครับ
นะเป็นผู้มีปัญญามากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเฉลียวฉลาดมีปัญญาดีนะต้องมากราบสักการะบูชา
ครับ พระสารีบุตรนะฮะ
พระสารีบุตรนะฮะซึ่งเป็นพระสาวกที่เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธเจ้า
ครับ
สิ่งที่ฤทธิ์สามารถทำได้ในด้านของสายการเรียนคือฤทธิ์สามารถรักษาคนซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ฤทธิ์อยากทำแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการ เอาความทุกข์ของเขาออกไปเหมือนกันแต่ว่าเป็นด้านจิตใจสร้างความบันเทิงให้กับเขาก็เป็นสิ่งที่ อยากทำทั้งสองควบคู่กันไปได้